เสื้อผ้าอะไรมากองอยู่ตรงนี้ โอ้ยวันนี้มีตลาดนัด นี่กระเป๋าลูกกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่ขนม <laughs> เหมือนกระเป๋าเลย วันนี้มีตลาดนัดค่ะพี่น้องคะวันนี้วันอะไร มาดูเสื้อผ้า วันนี้เสื้อผ้าสวยมากเลยลูก เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำค่ะ อุ้ยคนเยอะนะเนี่ย ชุดนี้20 ยูโรค่ะประมาณ800 บาท กางเกงตัวละ20 บาท800 บาท เสื้อ 10 ยูโรพี่น้องคะ ลายอยากได้ไหมลูกชุดนี้ไหม ใส่สบายนะเนี่ย
Oui, c'est joli. C'est ton style, ça.
Oui อะไปอีริสิ ซะ
Ah ouais, c'est ton style.
เหมือนหลานเลย กระเป๋าพี่น้องคะ20 ยูโร800 บาทนะคะ ลองชมนี่เหรอยี่ห้อนี้เหรอ
Oui, c'est là-bas, c'est pas le magasin.
ต่อไปก็มาหากระเป๋าให้หลานนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดกว้างมากค่ะเป็นตลาดขายเสื้อผ้านะคะ ไม่ใช่ตลาดขายของกินค่ะ เมือง X นะคะ เมือง X สวยงาม หลาหาร้านขายกระเป๋าค่ะ แต่ได้กระเป๋าสะพายนะคะ มาซื้อกระเป๋ามาซื้อตั้งไกลค่ะพี่น้องค่ะ กระเป๋าของนางไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะคะได้ยังลูก
Dans la rue là-bas.
ไปทางนู้นเหรอพาแม่ไปสิลูก ตกลง
C'est là. Enfin, là, faut aller tout droit.
เอาเมื่อกี้เรายังไปแล้วไง
Non, là, tout à l'heure, on était là-bas. Mais non, en fait, fallait monter. Non, mais là, c'est bon, j'ai compris. J'ai compris pour de vrai.
โอ้ย มาสิพ่อกับพ่อท่านที่ไปเข้าไปลูกเข้าไป ไปไปไป โอ้ร้านนี้ที่เราตามหากันพี่น้องคะอันไหนเหรอลูกอันไหนที่เราอยากได้ มันเล็กไปนะลูก
Non, c'est comme ça, mais
เอาสีดำ
Oui, en noir, mais avec les fils dorés.
เอาที่สีดำน่ะเห็นไหมนี่
C'est lui comme ça que je veux.
C'est magnifique, hein?
Mais je sais pas si c'est le modèle d'exposition ou si c'est ceux-là qu'on achète.
Celui-là?
มีสายไหม
Oui, ceux-là, c'est les modèles d'exposition.
เล็กไปไหมลูกมันเล็กไหม
C'est lui que tu veux.
Oui, mais c'est lui que je veux. Oh, non, je crois que oui, c'est le nano comme ça.
Voilà, c'est ça, on l'a vu. Voilà, c'est ça.
Ah oui, voilà, c'est Vous avez la rock et là la nano.
Voilà, merci.
Bah, c'est celle-là qui est.
C'est ça, on a l'ocade.
Oui, c'est elle.
ข้างๆ
C'est bon, tu m'as vu.
ลองเอาสองสายรวมกัน แล้วสายทำไมมันหย่อนลงมาสวัสดี
Exprès, maman.
เนี่ยพี่น้องคะ กระเป๋าที่เราอยากได้
Comme ça, mais c'est fait exprès qu'il y a un qui tombe, c'est fait exprès.
ใช่เหรอ
Oui, c'est.
เอาสายยาว
Oui, tu mets ton.
ลองซิลองซิลูกลองซิ
Je sais pas déjà, je sais. Mais bon, c'est vraiment comme à la maison, il y a ça. J'aime bien comme ça.
Ah, d'accord.
T'es pas obligé de le garder, tu peux l'enlever.
Ah, ok, d'accord.
Moi, j'aime bien avec la chaîne.
Mhm. Ok, ben, prends-le, puis après on va le manger. Ça me fait du bien de m'asseoir.
พี่น้องคะเป็นของขวัญที่ลาอยากได้มานานแล้วนะคะ กระเป๋าสะพายค่ะ กระเป๋าวัยรุ่นนะคะ นางก็เก็บตังค์สะสมเล็กสะสมน้อยนะคะ จากยายไหมให้บุญเถิงให้แม่ย่าให้นะคะ คุณปู่ให้นางก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไว้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้จริงๆค่ะ ราคากระเป๋าที่ลาจ่ายไปนะคะสำหรับยายไหมก็ค่อนข้างแพงอยู่ค่ะ แต่ว่า แต่นางก็เก็บสะสมเงินของนางเองนะคะ พี่น้องคะยายไหมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ กระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่ ขาดอีกไม่กี่ยูโรค่ะ ก็จะ400ยูโรนะคะ แต่ถ้านางใช้นะคะยายไหมก็ดีใจค่ะพี่น้องคะเนาะ แล้วก็เป็นของขวัญที่อีลานะตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ส่วนยายไหมก็ไปบุญถึงก็มีอะไรให้อีกนะคะ เป็นพิเศษอยู่นะคะ พี่น้องคะอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องคะอีลาอยากได้กระเป๋าที่แบบว่าใส่ไปโรงเรียนค่ะ
C'est vraiment que le manège
กระเป๋าใบใหญ่นะคะ
Et Magnès, tu n'aimes pas lire.
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะช้อปปิ้งมีไหมคะเขาบอก
Oui, elle va chercher.
มีเหรอ
Oui,
อ๋อ
c'est mon sac pour le lycée.
ได้ครบหมดเลยเห็นไหมคะ นี่แหละลูกเด็กดีตั้งใจเรียน
Ouais, c'est
อ๋อข้างในเป็นสีนั้น แล้วหนูรู้ยังไงว่าข้างในมันสีไม่สีเหมือน กัน
Parce que là, c'est noir, mais sur internet, j'ai vu qu'il y avait ça et elle est partie le chercher.
C'est celui qui s'est ouvert, je crois.
Non?
Ah, d'accord, je crois. Ah, c'est lui.
Non, l'autre, c'est lui aussi.
เรีย
Non,
Tu peux poser ton sac ici si tu veux, hein.
mais
เอามาแม่ถือไปให้ลูกอ่านสิเอาป้าถือ
C'est un miroir ici et là-bas.
สีป้าป้า
C'est pour les cours?
Oui,
Oui, donc tu sais que tu peux mettre le A4 dedans, il n'y a aucun souci.
ใส่ได้ไหมล่ะ
oui, elle a dit oui.
ก็คือแบบที่หนูอยากได้ก็คือตรงนี้สีดำแล้ว ข้างในเป็นสี
Non, c'était juste. Oui, voilà. Mais là, comme ça, il est joli.
นะ
Oui, joli.
จะได้เสลียมกันค่ะ
Et celui-là, tu veux? Enfin, c'est pas tout celui-là, mais il est bien aussi, quoi.
Oui, c'est Non, mais il est bien aussi parce que du coup, à l'intérieur, il est clair, du coup, ça sert pas trop.
Ok.
ร้านนี้ หมวกผู้ชายไม่ใช่เหรอลูก ยังไงยังไง อันนี้ทำไมมันออกแบบบานแพร่ดีจัง
Bonjour.
No มันไม่เข้ากับหน้าหนู
Protège du sol.
ไม่ no
Ah d'accord.
C'est pas le แบบนี้เอานี้แบบนี้ไหม มันเป็นขาดขาดนะลูก ไหน น่ารักนะ ฮะ หันหน้ามาดีๆลูก สวยอยู่เข้ากับหน้าโอเคโอเค ได้ได้ ป้าเอาไปจ่ายลูก นี่ไงเอเชียไหมเนี่ย เห็นคนเอเชียนั่งทานอันนี้เอเชียไหม ไม่ใช่ ร้านทางเวียดนามเมียง
Le porc.
Ah, tu veux pas que je tape directement restaurant?
T'as pas vietnamien?
ดู GPS ก่อนค่ะ
Et tu manges vietnamienne toi aussi?
Oui, bien sûr. ก็ยังเดินหาร้านเวียดนามอยู่นะคะ ว่า cuisine เวียดนามใช่ไหม นะ เดินแล้วเดินดี คือไอ้บุญเถิงแกเคยมานะคะนานแล้ว ไอ้บุญเถิงบอกว่าฉันจะพาพวกคุณไปเอง ไม่น่ะลูกมันคนละอาเซติกลูก พี่น้องคะตลกมากเลย เดินหาร้านเวียดนามตั้งนานหาไม่เจอค่ะพี่น้องคะ
Oui, je t'écoute, Élise.
เจออยู่ร้านนึงแต่ว่าเขาปิดแล้ว
Putain, mais moi je prends en demi.
เราก็เลยมานั่งตรงนี้ค่ะ
Et après, si en demi, c'est 200 centilitres.
เดินต่อไม่ไหวค่ะเหนื่อยให้ หลานพอเนาะ
C'est comme la dernière fois, de toute façon.
เอาอะไรลูก ทานอาหารฝรั่งเศสอีกแล้วค่ะ Qu'est-ce que tu veux, papa? C'est ça, menu, c'est ça?
Non, c'est
Alors, maman, elle veut de l'eau plate ou limonade.
Non, non, de l'eau ลูก
Papa, du coup,
เดี๋ยวเราค่อยไปกินน้ำปั่นกันไม่ดื่ม
eau plate, coca et bière fraîcheur.
เอบยัว
Les deux mots, c'est
C'est des
Non, mais non, mais c'est Internet, c'est pas qui m'a servi.
Attends.
Et même, tu prends.
นอกจากเมื่อกี้ล่มปลิวค่ะ
Ah, tu as garniture en supplément, t'as vu, frites, ou salade ou légumes de saison.
ค่ะเอาไปมาพวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านอาหารด้านนอกนี้นะคะ เพราะว่าหาร้านอาหารเวียดนามไม่เจอค่ะ
เยอะมากค่ะไม่เจอ
หาไม่เจอหิวนะลูกเนาะก็เลยหยุดตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีอยู่ค่ะเขามีน้ำนะเห็นไหมมีน้ำ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะเขาทำน้ำหล่นหล่นลงมาเนี่ยค่ะ มาแล้วอาหารเราเอ้ยไม่ใช่ เอาลงมาลงมาดีๆ
C'est bon là. Les crevettes pour pas juste.
วันนี้เราสั่งเหมือนเราน้องคะเราสั่งเหมือนกันนะคะ เราทานเหมือนกันค่ะ ไอ้บุญเทิมบอกว่าเบอร์เกอร์ ยีราฟ แฮมเบอร์เกอร์ยีราฟพี่น้องคะไม่ได้ใช้เนื้อยีราฟนะคะ เป็นเนื้อวัวค่ะ
Je peux te mettre ça là, Elise?
Ça, oui, ça a l'air bon, mais
Ça te surveille bien parce qu'il y a pas mal de choses dedans.
Pascal tu mets ça de quoi le verre?
Je le mets dans mon sac.
โอ้ฟิตเยอะจังเลยอ่ะ แบ่งไปเลยนะลูก แบ่งไปเลยค่ะไอเนี่ยค่ะพี่น้องคะใช่ไหมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เบอร์เกอร์จานละ 19 ยูโรนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการอวดอ้างแต่อย่างใดนะคะพี่น้องคะเป็นการเล่าสู่กันฟังค่ะ 19 ยูโรก็ประมาณกี่บาทไทย 800 บาท ประมาณ 800 บาท แต่ว่าได้เยอะนะ เผื่อบางท่านอยากทราบอาหารการกินของฝรั่งเศสนะคะ พี่น้องคะ ยายไหมก็บอกราคาไปนะคะ
Mettre au milieu.
ไม่ว่าถูก ไม่ว่าราคาถูกราคาแพงราคาขนาดไหนยายไหมชอบบอกราคาค่ะ
Non,
ว่าตัวเองเคยไปดูคลิปของคนอื่นนะคะ ที่ว่าไปท่องเที่ยวเมืองอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ไปทานนู่นทานนี่หรือว่าซื้อสิ่งของต่างๆยายไหมก็อยากทราบราคาด้วยเงี้ยค่ะ พี่น้องคะแต่ถ้าไม่บอกราคานะคะ ดูคลิปจบเหมือนดูไม่สุดนะคะยายไหมมีความรู้สึกอย่างนั้น
Ouais.
ป๊าป๊าอร่อยไหมครับ อร่อย
Les
แล้วป๊าป๊าพังเอาได้นะเนี่ย เขาไม่มีซอสใส่สลัดให้เราเหรอลูก
Elle a dit qu'elle a porté le ketchup.
น่าจะมีซอสโรยให้เรานะตรงเนี้ย
C'est bon?
Hmm?
Oh, merci.
เอาฟิตอีกก็ได้นะป๊าป๊า เขาซอสมาให้เรายังลูก
Non.
บางว่าเขาคงไม่ลืมนะ ว่าไหม เดี๋ยวให้มาดาม พนักงานเสิร์ฟท่านนั้นมาออกมาก่อน เขาออกมาแล้วเขายังไม่มาแสดงว่าเขาลืม เบอร์เกอร์จีราฟค่ะพี่น้องคะ C'est bon papa?
Ah bon.
อร่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ หิวด้วย ใช่ไหมล่ะ หิวความนะลูกเนาะ
J'ai tellement chaud que j'ai envie de m'attacher les cheveux alors qu'ils sont déjà attachés.
อืม
Ouais,
Merci beaucoup.
หนูไม่รับแบบนี้มันมีคนที่มาบนหน้าหนู Elle a compris notre signal d'alerte.
น้ำเปล่าเติมได้เรื่อยๆนะคะในร้านเวียดนาม นี่ไงพี่น้องคะอยู่ใกล้ๆร้านอาหารที่เราทานกันเมื่อกี้ค่ะ เอ้า อยู่ใกล้ๆเอง เดินหาตั้งนานพี่น้องจ๋า เดินหาตั้งนาน
Lui, ouais.
เราไม่ได้มามุมนี้นะเมื่อกี้นะ นี่เราจะมาทานนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่า นี่เรานั่งอยู่ตรงนู้น อยู่ใกล้ๆเรา ไม่เจอร้านนี้ค่ะพี่น้องคะเอ้ยไปปาดง น้องคะเกิดอะไรขึ้นทำไมมีตำรวจอ่ะ อ๋อมีคนเป็นลม อ๋อมีคนเป็นลม กันเดียว คนเป็นลมค่ะพี่น้องคะเห็นไหมอากาศร้อนมาก มาดามเป็นลมอ๋อเลือดออก อ๋อเลือดออกพี่น้องคะ น่าสงสารมาก La pauvre. Pascal ดูจัง พี่น้องคะเลือดสงสารมาดามมาก โอ้ยสงสารสงสารพี่น้องคะขนลุกเลย Elle est tombée dans les pommes, fatiguée, trop chaud.